สวัสดีครับวันนี้ครับช่อง Motobikeworld Mag นะครับเรายังคงอยู่กับ Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับเรามาดูจุดเด่นอันดับที่ 2 นะครับของ Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นสำคัญอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือระบบสตาร์ทนะครับแล้วก็กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับมาพร้อมกับตัวเปิดแบบลูกบิดนะครับเพียงเราบิดลูกบิดในตำแหน่งสตาร์ทนะครับมาที่ Open นะครับก็จะสามารถที่จะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับและเปิดเบาะนะครับโดยเบาะของ Yamaha Grand Filano Hybrid มีความจุ 27 ลิตรนะครับและเมื่อเราบิดไปที่ On นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับที่ปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบ One Push Start เพียงแค่สัมผัสเบาๆนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดขึ้นมาทันทีนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับก็ ที่วางเท้านะครับก็สามารถที่จะมีขนาดใหญ่นะครับสามารถเลื่อนเท้า ไปในตำแหน่งต่างๆได้นะครับโดยที่ช่วยให้เราผ่อนคลายในเวลาที่เราขับขี่เป็นเวลานานนะครับ